สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาสอนการฟาร์มเงินหรือว่าหาเงินกันเนาะก็ช่วงนี้นะก็หลายๆคนก็น่าจะคงทราบกันแล้วว่าช่วงนี้โอ้โหใช้เงินเยอะมากเลยนะสำหรับการอัพของต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบกระดูกวิญญาณหรือว่าจะเป็นแบบอัพดาวกระดูกวิญญาณอัพการ์ดหรือว่าตีบวกอุปกรณ์หรือว่าถลุงหรือว่าล้างอะไรเงี้ยก็คือแบบใช้เงินเยอะมากอะแบบโอ้โหช่วงนี้ก็คือแบบหมดอะใครมีแบบดองมาแบบรอบก่อนๆก็คือหมดอะแบบตอนแรกก็คือมีแบบโอ้โห10 ล้านกว่าๆ20 ล้านกว่าๆนี่คือตอนนี้คือหมดแล้วอะตอนนี้เหลือ1.9 ล้านอะคือ1.9 ล้านนี่น้อยมากเลยนะคือแบบเอาไปทำอะไรแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ยคือจริงๆเอาไปอัพการ์ดแป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ย1.9 ล้านเนี่ยก็คือแบบมาเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนหากันดีกว่าว่า หาจากไหนได้บ้างเนาะสำหรับเงินในเกม ไปเดี๋ยวเราพาไปดูเลยว่าสามารถหาจากตรงไหนกันได้บ้าง มาจุดแรกของเราเลยก็คือนี่ ตรงร้านค้ามอนะก็คือนี่เข้ามาตรงคะแนนเนาะแล้วก็นี่ ตาฝึกฝนนี่นะปกติ รีสัปดาห์มาผมก็จะเอามา เอาแต้มแบ่งมาแลกเงินบ้างนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยไอถุงเงินเนี่ยมันก็จะได้ถุงละแสนเนาะก็เนี่ย ก็มาแลก จากตรงนี้ได้1จุดเนาะนี่แล้วก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นค่าใจดีนี่ค่าใจดีก็จะมีถุงเงินให้แลกนะรู้สึกว่าจะ แลกได้25ถุงต่อสัปดาห์นะเนี่ยเอาแต้มแบบที่เราไปช่วยเหลือคนอื่นนะเนาะที่เราไปแบบช่วยลงดันช่วยอะไรเงี้ยก็เอามาแลกเงินได้ตรงนี้นะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ฟาร์มเงินได้ค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ตรงนี้ นี่เป็นร้านค้าตรงนี้นะเป็นร้านค้าทีมหรือเปล่าใช่นี่ เป็นร้านค้าทีมเนาะนี่ก็เอามาแลกได้นะเอาไปแลกเงินถุงเงินได้เนาะอีกจุดหนึ่งที่เอาไว้หาเงินส่วนเหรียญทีมเอามาจากไหนก็คือเราก็ต้องสร้างทีมก่อนเนาะหรือว่าเข้าร่วมทีมกับคนอื่นนี่ตรงนี้นี่นะเป็นทีมนี่ ตรงทีมตรงนี้เราก็ต้องไปลงดันกับสมาชิกคนในทีมนี่ เราก็จะได้เหรียญมาเนาะแล้วก็เอามาแลกของรางวัลเรียกแลกเงินอะไรเงี้ยประจำวันมันก็ได้เยอะอยู่นะลงครั้งหนึ่งได้เหรียญทีมเยอะอยู่นะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถฟาร์มเงินได้ดีแล้วกันนะ มาในจุดต่อมาก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นะ หาเงินได้ดีเนาะก็จะเป็นนี่การขุดสมบัตินะก็จะเป็นแผนที่ระดับสีทองแล้วก็แผนที่ระดับสีฟ้านะ แผนที่ระดับสีทองเนี่ยถ้าใครขุดได้พวกเนี่ย นี่ตรงนี้นะอาเมนทิสกับไอเนี่ยอะไรเนี่ยลูกโอ๊กเหรอลูกโอ๊กแช่แข็งกันผมเรียกว่าลูกโอ๊กแช่แข็งนี่สองอันนี้นะเนี่ยถ้าใครได้เนี่ยอาเมทิสเนี่ยคงได้เงินค่อนข้างเยอะนะหรือว่าแบบ การเงินค่อนข้างฟื้นนะถ้าใครมีแบบสัก 3-4 อันเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากได้เยอะมากนะสำหรับอาเมทิสสองอันนี้ ส่วนระดับสีฟ้าก็จะได้เป็นพวกแบบ ลูกโอ๊กแช่แข็งกับเนี่ยกระดิ่งมรกตเนี่ยก็อีกจุดที่หาเงินได้ดีนะสำหรับการขุดสมบัติเนาะสำหรับใครดองไว้เยอะก็ผมแนะนำก็ไปขุดซะนะเพราะว่ามันจะได้แบบเงินเยอะมากเนาะแล้วก็ได้ของรางวัลต่างๆด้วยเนี่ย ได้ก็มีโอกาสได้กระดูกวิญญาณได้พวก การ์ดได้พวกแบบเศษกระดูกวิญญาณอะไรเงี้ยก็ของรางวัลค่อนข้างดีนะได้หินถลุงอะไรอีกก็ ไปขุดกันได้นะสำหรับจุดขุดสมบัตินะก็ประมาณนี้ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ต่างๆของแต่ละเดือนที่นำเข้ามาให้เราทำเนาะที่ให้เราแบบเก็บโทเค็นหรือว่าเก็บตั๋วอะไรต่างๆมาแลกในร้านค้าเนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะเนี่ย มันก็จะมีแบบใบไม้เงินให้เราแลกนะเนี่ยก็ตามนี้เลยแต่ใบไม้เงินนี่ผมคิดว่าเนี่ยได้เงินเยอะกว่าถุงเงินนะมันจะได้ล้านหนึ่งเนาะส่วนถุงเงินจะได้แสนเดียวเองก็ใบไม้เงินก็ได้เงินเยอะกว่าเนี่ยแล้วก็ใครขาดเงินแบบเอาไว้ตีบวกของก็เนี่ยเอามาแลกตรงนี้ได้เนี่ยเห็นปะ มันก็จะมีอีกอีเวนต์หนึ่งเนาะอีกอีเวนต์หนึ่งก็จะเป็นกงล้อนี่กงล้อก็สามารถแลกใบไม้เงินได้ตรงนี้แต่กิจนี้ผมว่าผมไม่แนะนำให้แลกใบไม้เงินดีกว่าเอาแบบเอาแต้มไปแลกอื่นดีกว่าเนาะเพราะว่ามันแต้มค่อนข้างแบบ หายากเนาะสำหรับตรงนี้ก็เอาไปแลกอื่นคุ้มกว่ามันมีของเยอะกว่าตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นนี่ สัญญาชั่วร้ายแล้วก็จะเป็น ตีปีศาจอาคมเนาะเดี๋ยวก็จะเอาโทเค็นมาแลกก็เนี่ย เอามาแลกเงินก็ได้นะผมก็แลกไปค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับตรงนี้เนาะก็แลกจนโทเค็นหมดเลยก็ ช่วงนี้ขาดเงินจริงก็ต้องแบบนะหามานิดนึงนี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นอีกกิจกรรมนึงก็จะเป็นฤดูเพาะปลูกฤดูเพาะปลูกนี่ทุกคนก็น่าจะทำหมดแล้วเนาะก็เนี่ยร้านค้าคะแนนเนี่ยก็เอามาแลกใบไม้เงินได้นี่ตรงนี้ก็ได้เงินค่อนข้างเยอะนะสำหรับพวกกิจกรรมแบบ ตามแพทตามแบบ เดือนอะไรเงี้ยก็ไปหากันได้เนาะสำหรับใบไม้สีเงินแล้วก็ถุงเงินก็จะได้เงินค่อนข้างเยอะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับอีเวนต์ต่างๆ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโบนัสสำนักนะก็คือตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เราก็จะมีโอกาสได้รับ นี่ได้รับเงินเนาะก็เราก็สามารถเอาเนี่ยตั๋วสำนักเนี่ยมาสุ่มได้เนาะว่าจะได้เงินหรือเปล่านะมันก็จะมีโอกาสได้ของต่างๆด้วยก็ได้เงินด้วย ตรงนี้จะเปิดทุกวันเสาร์นะประมาณ สามทุ่มครึ่ง ก็เอาเนี่ยตั๋วรางวัลสำนักเนี่ยมาสุ่มกันได้นี่ ก็ประมาณนี้สำหรับ รางวัลสมบัติส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเงินปันผลนี่เงินปันผลนี่คือก้อนใหญ่นะก็มารับทุกวันวันเสาร์ สามทุ่มครึ่ง ก็มารับได้ตรงนี้ก็ค่อนข้างได้เงินเยอะนะสำหรับตรงนี้ก็มารับกันได้ ส่วนตั๋วรางวัลหาจากไหนก็จะเป็นนี่จาก กิจกรรมทุกวันเลยแบบตอบคำถามสำนักอุทิศสำนักเนี่ยเราก็จะได้มาวันละ2ใบอยู่ละไอ้เนี่ย รางวัลตั๋วเนี่ยพวกนี้นะก็ประมาณนี้เลยสำหรับการหาเงิน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอแนะนำสำหรับการฟาร์มเงินหาเงินเนาะคร่าวๆสำหรับ คลิปวิดีโอนี้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะถ้าผมแบบอธิบายหรือว่าพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย